ก็มาดีวะ
เออ ขอบใจเว้ย เออ
จริงกัน
เออ อะไรแป๊บๆวะ
ไม่ต้องไปโห
เอ้า
นกวน
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมใหญ่จังวะ
เอาดีวะ
พี่ทำไมใหญ่อ่ะ เอ้า ใหญ่ชิบหายเลย
ลูกผู้ชายอยู่
โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย
กัน
ซื้อยังไงเนี่ย
แลกกันตีต่อตี คนหา
จะเป็นลมตายตาย จะเป็นลมตายตาย โอ้ คุยกับเพื่อนแป๊บเดียว เห็นอะไรแวบๆเข้ามาดูหน่อย โอ้ ทำไมใหญ่ปิ๊ดนี่เลย โอ้โห โคตรใหญ่ โอ้โห ไปขายก็ซะ
สนับสนุนพ่อแม่มึงแหละที่ตอบใจ กูจะบอกมึงไว้นะ นี่แค่เตือนมึงไว้นะ
ดีมากเลย